JK โน๊ะสวัสดีค่ะ แปลงนี้นะคะปรับลดราคาเยอะมากค่ะ แต่ก็เหมาะสำหรับนายทุนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าคนธรรมดาคงเอื้อมไม่ถึงค่ะทุกท่าน ที่ดินติดถนนมิตรภาพนะคะ ที่ดินแปลงสวยค่ะ ขนาดเนื้อที่ 91 ไร่ ถนนกม.25 สายขอนแก่นน้ำพองค่ะ ปรับลดราคาจาก 1 ล้าน ขออภัยค่ะ ปรับลดราคาจาก 160 ล้าน ลดเหลือ 99 ล้านบาทนะคะ แบ่งขาย 3 แปลง ด้านหน้า 21 ไร่ ติดถนนมิตรภาพ ราคา 66 ล้านบาทค่ะ ที่ดินติดถนนมิตรภาพสายหลักหน้ากว้าง 180 เมตรนะคะ ความลึก 235 เมตร เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองขอนแก่น อยู่ใกล้วัดคำหัวช้าง อยู่ใกล้ตลาดน้ำพอง อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้โรงพยาบาลน้ำพอง อยู่ใกล้สถานีรถไฟนะคะ ศักยภาพการพัฒนาสามารถทำเป็นศูนย์กระจายสินค้าได้ คลังโลจิสติกส์ได้ ทำเป็นโครงการหมู่บ้านหรือบ้านเดี่ยวจัดสรรได้ค่ะ สามารถทำฟาร์มเกษตรเชิงท่องเที่ยวได้นะคะ พื้นที่กว้างทำเลดีเยี่ยมนะคะ สนใจติดต่อโทรคุยสอบถามหรือนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริง ชมบรรยากาศจริง ติดต่อทักคุยตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ JK โนเพียงนำเสนอตามข้อมูลที่ผู้ขายลงไว้เท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ